มาดูเรื่องของการค้าแถบชายแดนกันบ้างนะคะ มันมีจุดผ่อนปรนตลาดไทยลาวอยู่ที่จังหวัดนครพนม มีเสียงร้องเรียนมาบอกว่าเนี่ยมีมาเฟียจากไหนไม่รู้ ถือวิสาสะมาเก็บค่าเช่าแผง ปรากฏว่าทีมทางรองนายกเทศบาลตำบลธาตุพนมก็ลงพื้นที่ไป มีการปะทะคารมกันเดือดเลยค่ะกับแกนนำตลาด หลังจากทราบว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยมีการเรียกเก็บค่าเช่าแผงค่ะ
ทำไมอ่ะ ที่คุณที่ไหนคุณมีโฉนดไหมที่คุณมีโฉนดไหมมีโฉนดไหมแล้วเช่าทำไมแล้วเก็บจ่ายทำไมเช่าทำไม ที่หลวงอ่ะขายข้างนอกไม่ใช่ของหลวง ไอ้นั่นให้เช่าตรงนี้ของหลวง มันโอยอะไร โอยอะไร
เอาสิทธิ์อะไรมาเก็บค่าเช่าแผงนี่มันที่ของหลวงเนี่ยนะคะนี่เป็นคลิปเดือดในโซเชียลเลยค่ะเมื่อรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลธาตุพนมพร้อมด้วยสมาชิกเทศบาลและเทศกิจเนี่ยลงพื้นที่ไปตรวจสอบตลาดนัดจุดผ่อนปรนไทยลาวอำเภอธาตุพนมก็ไปปะกันกับแกนนำตลาดไทยลาวซึ่งเปิดพื้นที่เก็บค่าเช่าวางแผงสินค้าทั้งคู่ก็มีการโต้เถียงกันนะคะในประเด็นที่ว่าใช้อำนาจอะไรมาเก็บค่าเช่าเทศบาลยืนยันนะว่าจะจัดระเบียบให้มันชัดเจนจะได้ไม่ให้มีมาเฟียมาฉวยโอกาสเก็บค่าเช่าได้ก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีเหตุเดือดกว่านั้นอีกค่ะมีคนร้ายสวมหมวกไอ้โม่งบุกไปยิงแกนนำตลาดนัดจุดผ่อนปรนไทยลาวยิง5นัดได้รับบาดเจ็บแต่ตำรวจจนถึงตอนนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้ซึ่งเข้าใจว่าชนวนเหตุเนี่ยมุ่งปมไปที่ความขัดแย้งผลประโยชน์ภายในตลาดเนี่ยแหละ แกนนำตลาดจุดผ่อนปรนไทยลาวยืนยันกับสื่อนะคะว่าไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกับใครแต่ยอมรับว่าเคยร้องเรียนเกี่ยวกับปัญหาบริหารจัดการพื้นที่ตลาดเพราะเชื่อว่ามีมาเฟียและมีขบวนการฉวยโอกาสเรียกรับผลประโยชน์ค่ะ
มาหากิน ไม่ใช่ผมจะเอาเวลาว่างไปนั่ง ถูกไหมซอกแซกไปนั่งเฝ้าไปนั่งนู่นนี่นั่น ทุกสิ่งทุกอย่างนะมันเกิดจากคนเจ้าหน้าที่ ที่เขาทนเห็นความอึดอัดไม่ได้ก็มาพูดให้ฟังมาคุยให้ฟังเพราะเขาเห็นเรานี่เป็นตัวตึงพูดง่ายๆเราสู้มาตลอดเขาก็เอาข้อมูลมาให้เราเนี่ย
ทางเทศบาลยืนยันนะคะว่าทุกวันนี้ต้องการจัดระเบียบให้มันชัดเจนเพราะเราเก็บแค่ค่าธรรมเนียมตามระเบียบของเทศบาลกับเก็บค่าขยะเท่านั้นดังนั้นต้องไม่ให้มีมาเฟียฉวยโอกาสมาเก็บค่าเช่าที่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็ทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะฮะสำหรับคนที่เขามาเดินตลาดตรงนี้นะครับ